งานช่วยเหลือคนพิการนี้เป็นงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นงานที่จะช่วยให้คนพิการสามารถช่วยเหลือตนเอง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม และสามารถกระทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมได้ จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้แก่คนพิการ นับว่าเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญยิ่ง ที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐมยึดเป็นแนวทางในการพัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ให้มีศักยภาพทั้งในด้านคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิต ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน การจัดโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข จัดการศึกษาให้เป็นไปตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา โดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ เพื่อให้เด็กเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มุ่งสร้างสิทธิ โอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ให้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ดังบทกวีที่หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลได้กล่าวไว้ว่า อันสิทธิมนุษยชนข้อใดเล่า จะเทียบเท่าสิทธิการศึกษา ประกาศก้องต้องให้ความเมตตา เสมอหน้าหนวกใบ้ไม่เว้นเอ่ย ประวัติความเป็นมาโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐม เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาพิเศษนครปฐม กระทรวงศึกษาธิการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2538 บนเนื้อที่ 36 ไร่ 2 งาน ของคุณย่าฟูเขียวสุข บริจาคโดยนายถาวรอมรประการผู้เป็นบุตร มอบให้แก่มูลนิธิคนหูหนวกในพระบรมราชูปถัมภ์ และทางมูลนิธิได้มอบต่อให้กับกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดตั้งเป็นสถานศึกษาสำหรับเด็กพิการที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐมเป็นโรงเรียนสหศึกษา รูปแบบโรงเรียนเฉพาะความพิการ มีทั้งนักเรียนประเภทประจำและไปกลับ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายไพฑูรย์ ศรีทอง สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนประกอบด้วย รูปมือ หมายถึงการใช้มือในการสื่อสารของคนหูหนวก รัศมีหมายถึงแสงสว่างและความเจริญรุ่งเรือง องค์พระหมายถึงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครปฐม ใบโพหมายถึงคุณงามความดีมีคุณธรรม คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการดีมีพลานามัยใฝ่คุณธรรม นำอาชีพก้าวหน้า พึ่งพาตนเอง วิสัยทัศน์ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนชั้นนำ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมทักษะอาชีพ พึ่งพาตนเอง และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน พันธกิจ 1. ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ 2. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ 3. พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพลานามัยที่ดี มีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ดนตรีและกีฬา 5. พัฒนาสภาพแวดล้อมและศูนย์เรียนรู้ที่หลากหลาย 6. ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตและงานอาชีพ 7. พัฒนาบุคลากรและผู้เรียนให้พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน รูปแบบการจัดการศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐมจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีรูปแบบในการจัดการศึกษา คือ ระดับประถมวัย เป็นการสอนแบบ2ภาษาตามแนวทางวอลดอร์ฟสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เป็นการจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการจำเป็น และสอดคล้องกับวิถีชีวิตคนหูหนวก ระดับประถมศึกษา จัดให้มีการเรียนการสอนแบบ2ภาษาตามแนวทางวอลดอร์ฟสำหรับเด็กหูหนวก จัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ เน้นการอ่าน การเขียน เชื่อมโยงความรู้ในกลุ่มสาระเข้าด้วยกัน ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักคิดแก้ปัญหา และทำงานกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนได้ทำความร่วมมือกับโรงเรียนภัทรยานวิทยา ในการส่งนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ที่มีความพร้อมไปเรียนร่วมแบบเต็มเวลากับนักเรียนทั่วไป โดยมีครูเป็นล่ามภาษามือ และให้คำปรึกษาแก่นักเรียนอย่างใกล้ชิด นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จะได้รับการศึกษาตามหลักสูตรการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งเสริมการฝึกอาชีพอย่างหลากหลาย เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ ที่สามารถต่อยอดแนวทางในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพของตนเองในอนาคต นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จะได้รับการเตรียมความพร้อมสู่การเปลี่ยนผ่านในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา และเปลี่ยนผ่านสู่การทำงาน นักเรียนจะได้รับการจัดการศึกษาสายสามัญควบคู่ทักษะอาชีพใน 3 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาเครื่องประดับอัญมณี เป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐมกับบริษัทแพรนด้าจิวเวลรี่จำกัดมหาชน นักเรียนจะได้รับการสอนทักษะพื้นฐาน การทำชิ้นงาน เข้าใจกระบวนการผลิต และพัฒนาฝีมือที่ได้มาตรฐาน เพื่อเข้าสู่สถานประกอบการ สาขาคหกรรมการผลิต โรงเรียนร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐม โดยวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมส่งครูมาสอนในรายวิชาชีพ และโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาสามัญ เน้นการลงมือปฏิบัติ โดยจัดทำผลผลิตจำหน่ายในศูนย์ผลิตภัณฑ์เด็กพิเศษ ร้านค้าโรงเรียน ชุมชน งานออกร้านทั่วไป บริการงานจัดเลี้ยงต่างๆ และให้นักเรียนได้ฝึกงานในสถานประกอบการ เพื่อรับประสบการณ์จริง และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคต สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง นักเรียนได้รับการฝึกทักษะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตามหลักสูตรที่กำหนด นักเรียนมีทักษะในการติดตั้งการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ไฟฟ้า จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับชุมชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวัดแค เรียนรู้และรับประสบการณ์เกี่ยวกับการติดตั้งและล้างเครื่องปรับอากาศ ซึ่งเป็นการสร้างประสบการณ์และรายได้ให้กับนักเรียนเป็นอย่างดี โครงการสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดการศึกษาที่มีความหลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา และคุณภาพชีวิตของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน จึงก่อให้เกิดกิจกรรมโครงการที่สำคัญดังต่อไปนี้ งานช่วยเหลือดูแลนักเรียน เป็นภาระงานสำคัญอย่างหนึ่งของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐม เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นนักเรียนประจำ โรงเรียนจึงเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียน ครูอาจารย์เปรียบเสมือนพ่อและแม่ที่ต้องเอาใจใส่ ดูแล และช่วยเหลือนักเรียนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเรียนซึ่งเป็นผู้พิการที่จำเป็นต้องรับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ ทั้งตามกฎหมายกำหนด และตามหลักมนุษยธรรม เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนา มีทักษะชีวิต สามารถเจริญเติบโต และมีชีวิตที่เป็นสุข โดยจัดกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ โครงการเกษตรเพื่อชีวิตสู่เศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนตามแนวพระราชดำริ โครงการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาพิเศษสู่มาตรฐานชาติ โครงการห้องเรียนสำหรับนักเรียนพิการซ้ำซ้อน หูหนวก ตาบอด โครงการสอนแบบ2ภาษาตามแนวทางวอลดอร์ฟ โครงการพัฒนาวิชาชีพเพื่อการมีงานทำ โครงการส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา โครงการคุณธรรมต้นแบบ โครงการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม จากการเรียนรู้สู่การมีงานทำผ่าน 5 กลุ่มวิชาชีพได้แก่ ด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม ความคิดสร้างสรรค์ บริหารจัดการและการบริการ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะวิชาชีพที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม อาทิ อาชีพช่างเครื่องประดับอัญมณี อาชีพช่างตัดผม อาชีพช่างเครื่องปรับอากาศ อาชีพการทำขนมและอาหาร อาชีพคาแคร์ อาชีพช่างเย็บปักถักร้อย อาชีพด้านการเกษตรเป็นต้น โดยเน้นทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน การพัฒนาชุมชน แหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดการศึกษา โรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้อง e-classroom ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องฝึกพูด สวนพฤกษศาสตร์ แหล่งเรียนด้านการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ความภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับการยอมรับผลแห่งความสำเร็จ และมีรางวัลที่เป็นประจักษ์มากมายดังต่อไปนี้ โรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2542 โรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็กประจำปีการศึกษา 2545 โรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2552 รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขันการเล่าเรื่องด้วยภาษามือไทยสำหรับเยาวชนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ได้รับการแต่งตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนจังหวัดนครปฐม ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำจากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการสอนแบบ2ภาษาสำหรับคนหูหนวกตามแนวทางวอลดอร์ฟจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐม ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนที่มีผลงานดีเด่นในด้านวิชาชีพจากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีเด่นด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีเด่นในการดำเนินการพัฒนาสุขภาวะตามเกณฑ์สุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาคนพิการและกีฬานักเรียนคนพิการแห่งชาติในกีฬาประเภทต่างๆ ได้รับรางวัลนวัตกรรมคนพิการดีเด่นจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมจากศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งชาติ ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบฝึกประสบการณ์ให้กับผู้เข้ารับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลเป็นต้น จากความสำเร็จที่กล่าวมา ก็ด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดีของทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนครปฐม เป็นสถานศึกษาอีกแห่งหนึ่งที่มีส่วนในการพัฒนาคุณภาพของเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ย่อมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทั้งโครงการที่ได้ทำไป และรางวัลที่ได้รับมา เป็นเครื่องยืนยันได้ว่า เราเป็นโรงเรียนคุณภาพแห่งหนึ่งที่จะไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้ เราขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือความร่วมมือและการสนับสนุนจากบุคคลชุมชนและองค์กรที่เกี่ยวข้องที่จะให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่จะช่วยสร้างอนาคตให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินต่อไป